สวัสดีค่ะน้องๆ ในวันนี้นะคะ พี่จะมาปราบเอเลี่ยน นี่ไง เอเลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ เอ้ายิงใครเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดนนี่ยิงจึ๊บบุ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 ๊บตายไปซ้ายเวนนี่ เฮ้ยตัวพ่อมันมาแล้วนี่จัดการตัวลูกมันก็เดินมาไม่ขาดสายเลยนะฮะ นี่บอกเลยนะพวกแกเอาฉันไม่ลงหรอกนี่ มันตายยากจังวะไอตัวที่มันใส่มงกุฎเนี่ย ตายยากตายเย็นนี่เรียบร้อย มาดูกันซิว่า โอ้โห ดูเหมือนว่าจะโดนจับกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย โอ้โห เอาล่ะ ฉันมาช่วยพวกแกแล้วออกมาเลย โอ้โห มีนก มีนกโดนจับมาด้วยสองตัว โอ้ my god แล้วก็มีคนงานก่อสร้าง โอเค มีทหารด้วย เอาละทุกคนออกมาแล้ว ฉันมาปลดปล่อยแล้ว มา มาดูกันนะฮะ ที่นี่เหมือนว่าเขากำลังจะทำอะไรกันสักอย่างหนึ่ง เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีอ่ามนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมานะคะ ไม่รู้ตัวกันเลยหรือยังไงเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่ไง มันเป็นมนุษย์ต่างดาว ไอ้เวรนี่ มึงปลอมตัวมาได้ยังไงฮะ เอาละครับ เรามาดูกันบ้านหลังนี้ โอ้ย ดูเหมือนว่าเขากำลังเขากำลังจะแบบว่าปาร์ตี้กันอยู่นะฮะ นี่พวกนายรู้หรือเปล่าว่ามีมนุษย์ต่างดาวแอบแฝงอยู่นะ เฮ้ย นี่ไง ตัวเขียวๆยิงเลยละกัน นี่ตายซะ แม่บังอาจบังอาจมาปลอมตัว มา ฮัลโหลบ้านบ้านหลังเดิมนี่ว่า เอ้า โอ้ยดีเจคนนี้เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวนี่ เป็นมนุษย์ต่างดาวแต่อยากมาเป็นดีเจ โอ้ไอ้นี่แหม ไอหัวฟูนี่เต้นมันเลยนะ โอ้โห ดูดิว่ามีใครเป็นมนุษย์ต่างดาว เจ๊ผมเหลืองอีกแล้ว นี่โดนยิงช้า เรียบร้อยนะฮะ มาเรามาดูกันอืมการประชุมอันนี้ยังไม่จบนี่เป็นคนนะฮะ นี่ไอไอคนนี้โอ้โหนั่งนั่งเอ่อเลยอะนั่งเอ่อเลยโอ้โห เป็นมนุษย์ต่างดาวนี่ยิง นี่นั่งนั่งตาค้างเลยนะกินกาแฟมากไปเปล่า นี่มาดูกันฮึบนี่ไอคนนี้เป็นไหมไม่เป็นนะฮะ โอ้ไม่เป็นอ้าคนกลาง คนกลางเป็นมนุษย์ต่างดาวตายซะนี่ อยู่ไปกับโลกโลกมาเรามาสำรวจปากอ่ะดูเหมือนว่าเราจะเจอฐานทัพของมันนะฮะเอายิงใครอีกแล้วเนี่ย ยิงไม่โดนน่ะ นี่ตายซะนี่ไอเวนนี่ นี่มีคนตามมาอีกไหมนี่มาอีกแล้วสองหน่อนะฮะ ตายซะจะจะจะตายซะเรียบร้อย โอ้โห ทางขวามาอีกสองตัว นี่ตายซะหมาก็ตาย จะด่าทำไมเนี่ยหมาก็โดนยิงตาย เอ้ย ดูเหมือนว่ามันกำลังจะวาร์ปมาหาพี่นะฮะ โอ้โหวาร์ปกันมาทำไมวาร์ปมาให้ฉันยิงเหรอ นี่เดินเข้าไปดูข้างในกันหน่อยนะฮะว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า โอ้โห เต็มเลยอะโอ้ my god โดนจับมา มีตำรวจด้วย โอ้โห มีขนมเค้กนะฮะ โอ้โห ขนาดขนมเค้กมึงยังลักขโมยมาเลยละเนี่ย โอ้ my god เอาละฮะพวกนายออกมากันได้แล้ว อืม โดนจับกันเป็นว่าเล่นเลยนะเนี่ย มา ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสำรวจกันหน่อยนะครับว่า ในนี้มีมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า นี่โดนยิงไปเลย ไอคนนี้ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกัน โอ้ my god มนุษย์ต่างดาวเยอะเหลือเกิน โอ้ ไอเหลืองโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ คนนี้เปล่านี่ยืนแอคเลยนะ โอ้โห ยืนเหมือนแบบไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น โอ้ my god ที่นี่เป็นร้านขนมนะฮะ โอ้โห มันเต้นอะไรกันอะ เต้นอะไรไหน ใครเปิดเพลง ใครเปิดเพลงให้เต้นบ้าหรือเปล่าว่าตบมือ ตบมือตบใจตบอะไรครับโอ้โห มาตบมือเฉยเลย มาดูนะฮะ โอ้ ที่นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่ฝึกซ้อมนะฮะ อ่าค่ายมวยหรือเปล่า ไม่แน่ใจใช่แหละ โอ้โห นี่บางเอ๊ะปลอมตัวแม่ทำมาเป็นนั่งสมาธิ โอ้โห ตายซะ นี่แม่ทำเป็นแบบว่า นั่งสมาธิ โอ้โห มาสวนสาธารณะมาดูกันสิว่ามีพวกมนุษย์ต่างดาวอ่า ดูเหมือนว่าเขากำลังล้อมวงอยู่นะฮะ ไอ้มนุษย์ไม่รู้เลยหรือไงว่ากำลังล้อมมนุษย์ต่างดาวอยู่ว่ะแหมถ้าเป็นตกใจกลัวแกล้งแกล้งจะตกใจนี่ มนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมา นี่ โอ้โห ที่นี่นะฮะ เป็นหนองน้ำที่นกเนี่ยชอบมาบินอะอ๋อ แหม ปลอมตัวแม้กระทั่งห่วงยางนะฮะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้ ที่นี่นะฮะ เป็นไร่ข้าวโพด โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งโดนจับตัวอยู่นะ เอ้ย นี่จับตัวเขาทำไม นี่ตายซะ โอ้ มันเดินมาตรงนี้สองตัวนี่ตายเบือช็อต เออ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 เป็นไรก่อน <laughs> นี่ตายซะ โอ้โห เอาละปล่อยตัวเธอคนนั้นออกมาเดี๋ยวนี้นะ นี่ยังไม่จบ มันยังวิ่งกันมาไม่จบนะฮะ โอ้โห นี่ โอ้โห มาเยอะไปไหนอะเออ มาก็โดนยิงตายอะจะมาทำไมก่อนนะฮะ ไม่รู้จะตาชีวิตเลย มา ปล่อยตัวเจ๊คนนี้เข้าไปแล้วอะเจ๊วิ่งหนีไปซะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในไร่ข้าวโพดดีว่ามันจับตัวใครมาอีกนะฮะ โอ้โห มีนักมายากลนะฮะ มีพวกนักธุรกิจมากมาย นักกีฬา โอ้โห มีนักเอ่อนักต่อสู้ นี่ดีเจ ดีเจคนนั้นไงที่พี่ยิงไปอะเออ แล้วก็มีคุณครู คุณครูไปสอนนักเรียนซะ นี่พ่อหนุ่มผมฟูนะฮะ นี่เรียบร้อย เอาล่ะ ฉันปลดปล่อยพวกนายแล้ว กลับไปเถอะ กลับไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ นี่แล้วก็ห่วงยาง เดี๋ยวห่วงยางอันนี้ฉันเก็บไปเองไปเล่นน้ำ